สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะชีวิตเราทุกวันนี้ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นด้วยความคิดประดิษฐ์สร้างสรรค์ของมนุษย์เรามากมายเชียวนะคะและวันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสิ่งประดิษฐ์ของคนไทยภูมิปัญญาไทย ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากกับผู้ที่ขับขี่รถยนต์นะคะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันขอแนะนำคุณวิสิทธิ์ทัพไพบูลย์เจ้าของสิ่งประดิษฐ์อุปกรณ์ล็อกก้านคลัตช์และเบรกรถยนต์นะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้มีการจดสิทธิบัตรหรือยังคะ
ได้จดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วครับกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา
และจะเป็นประโยชน์กับรถยนต์อย่างไรคะ
อุปกรณ์ล็อกก้านแป้นเบรกและก้านแป้นคลัตช์นี้ ใช้ในการชะลอการโจรกรรมรถยนต์ เพื่อหน่วงเวลาได้ระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นประโยชน์คือ ล็อกได้ง่าย และปลอดภัยซึ่งไม่ทำลายสภาพการตกแต่งของรถโดยซ่อนไว้ใต้หน้าปัด นะฮะการใช้เพียงแต่ดึงก้านล็อกขึ้น อุปกรณ์ก็จะล็อกแล้ว
ไม่ทราบว่าจดสิทธิบัตรประเภทไหนและมีอายุคุ้มครองนานเท่าไหร่คะ
จดสิทธิบัตร การประดิษฐ์ครับซึ่งมีอายุการคุ้มครอง 20 ปี
จดสิทธิบัตรแล้วเป็นประโยชน์อย่างไรคะ
สิทธิบัตรเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคครับแล้ว สามารถที่จะ ผลิตส่งเป็นสินค้าออกต่างประเทศได้ ครับ
ท่านผู้ชมคะการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้ประดิษฐ์และผู้ออกแบบไม่ใช่เรื่องยากในปัจจุบันค่ะเพราะกรมทรัพย์สินทางปัญญาช่วยบริการท่านอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะคะนับเป็นการให้รางวัลตอบแทนแก่ผู้ที่สร้างคุณประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมและยังเป็นการคุ้มครองป้องกันมิให้ผู้อื่นแสวงหาประโยชน์จากผลงานดังกล่าวด้วยค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ